เคยสงสัยกันไหมครับว่า เส้นทางที่จะนำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน ในคัมภีร์พุทธศาสนาสมัยก่อนเลยนะครับ มีคำตอบที่อาจจะเรียบง่ายกว่าที่เราคิดซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ไปพร้อม ๆ กันครับ คือในโลกยุคนี้ที่อะไรๆก็ดูเหมือนจะมีทางลัดไปหมดเนี่ยคำว่าง่ายก็มักจะหมายถึงว่าไม่ต้องพยายามใช่ไหมครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านพูดถึงหนทางที่สบายเพื่อการหลุดพ้น ซึ่งไม่ได้แปลว่าสบายแบบนั่งนั่งนอนนอนๆนะครับ แต่หมายถึงหนทางที่มันตรงไปตรงมา ไม่วกวนแล้วก็ชัดเจนที่สุดนั่นเอง และนี่ก็คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้เจ้าหนทางสบายๆนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วไปดูปัญหาที่เราทุกคนต้องเจอ จากนั้นก็จะเปิดแผนที่ที่จะพาเราไปสู่อิสรภาพ แล้วก็มาดูเทคนิคการฝึกจิตใจที่เปรียบเหมือนการฝึกสัตว์ป่า ก่อนจะไปไขกุญแจสำคัญสู่การปล่อยวาง และสุดท้ายก็คือการไปให้ถึงจุดหมายปลายทางของการเดินทางนี้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย มานิยามคำว่าง่ายกันใหม่ก่อนดีกว่าว่าหนทางอันเป็นที่สบายเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่ทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ แต่เป็นทางที่ตรงและชัดเจนที่สุด ลองดูภาพเปรียบเทียบนี้สิครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือความเข้าใจแบบโลกปัจจุบัน ที่คิดว่าง่ายคือการพยายามหาทางลัดในป่าที่รกทึบและซับซ้อน แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ยคำว่าง่ายหรือสบาย คือการเดินบนถนนที่ตรง ชัดเจน ถึงแม้อาจจะต้องใช้ความเพียรในการเดินบ้าง แต่รับรองว่าไม่มีวันหลงทางแน่นอน เพราะเป็นเส้นทางที่ถูกชี้แนะเอาไว้อย่างดีแล้วนั่นเอง แล้วคำถามก็คือ เส้นทางที่ว่านี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรกัน เรากำลังจะพูดถึงปัญหาที่เบสิกที่สุดของมนุษย์ทุกคนเลยครับ นั่นก็คือความทุกข์ หัวใจของปัญหาทั้งหมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าทุกข์หรือดุขะ คือมันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดทางกายนะ แต่หมายถึงความรู้สึกไม่พอใจลึกๆ ความไม่สมบูรณ์แบบหรือความเครียดที่มันซ่อนอยู่ในการใช้ชีวิตของเราทุกคนเลย เป็นสภาวะพื้นฐานที่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอ และนี่คือกรอบการทำงานที่เรียกว่าอริยสัจ4หรือสัจธรรมอันประเสริฐ 4 ประการครับ มันเหมือนกับการวินิจฉัยโรคของหมอเลยนะ คือ 1. นี่คือตัวทุกข์หรืออาการป่วย 2. นี่คือสาเหตุของมัน 3. การดับทุกข์น่ะมีอยู่จริงนะ ก็คือมีทางรักษา และ 4. นี่คือหนทางสู่การดับทุกข์ หรือวิธีการรักษานั่นเองครับ การยอมรับว่าเราป่วยนี่แหละ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลย พอเรารู้แล้วว่ามันมีหนทางสู่การดับทุกข์อยู่จริง คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้แผนที่ที่จะนำเราไปสู่จุดนั้นเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า อริยมรรคมีองค์ 8 แผนที่นี้มีองค์ประกอบ 8 ส่วนด้วยกันครับ ซึ่งเราสามารถจัดกลุ่มง่ายๆ ได้เป็น 3 หมวดหลักๆ เลยนะ ก็คือปัญญา ซึ่งก็คือความเห็นและความตั้งใจที่ถูกต้อง ศีล คือการพูดจา การกระทำ การใช้ชีวิตที่ถูกต้อง และสุดท้ายคือสมาธิที่ประกอบด้วยความเพียร สติและสมาธิที่ถูกต้อง ทั้ง 3 ส่วนนี้ต้องฝึกไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เพื่อสร้างเส้นทางที่สมบูรณ์ไปสู่การหลุดพ้น เห็นไหมครับว่าหนทางนี้ไม่ใช่ปรัชญาที่ลอยๆ จับต้องไม่ได้นะ แต่มันคือเส้นทางที่ชัดเจนและปฏิบัติได้จริงเลย ที่จะนำเราออกจากกองไฟแห่งความทุกข์ ไปสู่แสงสว่างแห่งอิสรภาพที่ปลายทาง แล้วเราจะเริ่มเดินบนเส้นทางนี้ได้ยังไงล่ะ มีอุปมาหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลยครับ ที่เปรียบเทียบการฝึกจิตใจของเราเนี่ย เหมือนกับการฝึกสัตว์ป่า 6 ชนิด ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มีชายคนหนึ่งไปจับสัตว์มา 6 ชนิด ที่นิสัยต่างกันสุดขั้วเลย แล้วเอาทั้งหมดมาผูกรวมกันด้วยเชือกเส้นเดียว แค่คิดก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าความวุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้น สัตว์ทั้ง 6 ชนิดนี้ก็คือประสาทสัมผัสทั้ง 6 ของเรานั่นเองครับ ตาก็อยากจะเห็นรูปสวยๆ หูก็อยากฟังเสียงเพราะๆ จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจที่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่อย แต่ละตัวพยายามจะดึงเราไปคนละทิศคนละทาง ทำให้เกิดสงครามและความวุ่นวายอยู่ข้างในใจเราตลอดเวลาเลย แล้วจะจัดการกับความโกลาหลนี้ยังไง คำตอบในอุปมานี้ก็คือ เราต้องเอาเชือกเส้นนั้นไปผูกไว้กับเสาหลักที่แข็งแรงและมั่นคง เมื่อสัตว์ทั้ง 6 ตัวดึงจนเหนื่อย ในที่สุดพวกมันก็จะยอมสงบลงเองครับ แล้วเสาหลักที่มั่นคงที่ว่านี่คืออะไร มันก็คือกายคตาสตินั่นเองครับ พูดง่ายๆ ก็คือการใช้ร่างกายของเรานี่แหละ เป็นจุดยึดเหนี่ยวของสติ ไม่ว่าจิตใจจะวุ่นวายแค่ไหน ให้ดึงความรู้สึกกลับมาที่ร่างกาย กลับมาที่ลมหายใจเข้าออก นี่คือสมอเรือที่จะหยุดพายุในใจของเราได้ แล้วคำถามคือ เราต้องใช้สติที่ตั้งมั่นขนาดไหนกันล่ะ มีอีกอุปมาหนึ่งครับ ที่ทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากๆเลย ในอุปมานั้นเล่าว่า ให้ลองนึกภาพการประคองหม้อที่เต็มไปด้วยน้ำมันจนปริ่มขอบเลยนะ โดยมีเพชฌฆาตเงื้อดาบตามหลังอยู่ พร้อมจะฟันคอเราทันที ถ้าทำน้ำมันหกแม้แต่หยดเดียว สติที่จดจ่อและไม่วอกแวกในระดับนั้นแหละครับ คือหัวใจของการเจริญกายคตาสติ พอเรามีสติเป็นเสาหลักที่มั่นคงแล้วนะครับ มันจะช่วยให้เรามองเห็นกลไกสำคัญอย่างหนึ่งในใจเรา ซึ่งนี่แหละคือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะไขเราออกจากความทุกข์ กลไกที่ว่านั้นเรียกว่านันทิครับ มันคือความเพลิดเพลินหรือความยินดีเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นเวลาเราเจอสิ่งที่ชอบ อย่างเช่น ความรู้สึกดีตอนได้กินของอร่อย หรือตอนมีคนชมเรา ไอ้ความรู้สึกชอบ แล้วก็อยากได้อีกนี่แหละครับ คือเชือกเส้นเล็กๆ ที่มัดเราไว้กับความทุกข์โดยที่เราไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือว่า เมื่อความเพลิดเพลินเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้มันสิ้นสุดลง ความอยากและความยึดติดทั้งหมดก็จะสิ้นสุดตามไปด้วย เมื่อนั้นเองครับที่ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี สภาวะของจิตที่หลุดพ้นแล้วเนี่ยก็เลยเปรียบเหมือนกับดอกบัวที่ไม่เปียกน้ำค่ะ ถึงแม้จะอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าต่างๆ นานา แต่จิตก็ไม่ยึดติด เป็นอิสระ แล้วก็เบิกบานอยู่เสมอ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ อะไรคือเป้าหมายสูงสุดของเส้นทางนี้ แล้วอิสรภาพที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ผลลัพธ์สุดท้ายเลยก็คือ การสิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ของความทุกข์ทั้งปวงครับ จิตจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า หลุดพ้นดีแล้ว ซึ่งวัฏจักรแห่งการดิ้นรน แสวงหา การเกิด และการดับของความรู้สึกเนี่ยได้หยุดลงอย่างถาวร เราขอจบเรื่องราวนี้ด้วยคำถามที่พระไตรปิฎกได้ทิ้งไว้ให้เราได้คบคิดกันนะครับว่า เมื่อการมาและการไปสิ้นสุดลง อะไรเล่าที่ยังเหลืออยู่ เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากๆ ที่ทิ้งไว้ให้เราได้ไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเองต่อไปครับ